ก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆที่น่ารักทุกคน นี่เราเล่นเป็นฝ่ายอะไรนะเนี่ย ฝ่ายบุกเหรอ โอเคเราจะเล่นเป็นฝ่ายบุกนะ เอาละครับมาดูครับว่า เราจะบุกได้แค่ไหน
Look over there!
ด้านหน้ามีตัวว่าเฮ้ย
Throwing a grenade!
เซตไฟก่อน ตอนแรกผมจะเปลี่ยนแล้วระเบิดไฟจะไม่ใช้แล้วเนี่ย มันโดนตัดงี้วะ ขอมอบก่อน โอ้โห เพื่อน จะรอดไหมเนี่ย โดนตัดด้านหน้ารัวๆเลย ตูมยังอยู่ด้านหน้านะ
Danger! Over there!
หมอบไว้ ประตูพยายามเดินกลับด้วย
Watch there!
เราพยายามไล่เช็คก่อน ประตูมันอยู่ด้านหน้าเราน่ะ
Watch over there!
สวย ค่อยๆเปิดมุมไป
Look there!
โอเคพยายาม มันเกิดแถวนี้บอกว่าวางควันแถวเนี้ย ไม่น่าใช่นะเพื่อนน่าจะวางควันเพื่อจะเดินเข้า
Eyes over there!
วิ่งตัดมาคอตรงนี้ดีกว่า ตอนยังไม่เห็น โอ้โห เพื่อพยายามวางฟันมีเพื่อนเราอยู่ข้างบน อ๋อเนี่ยเจอละ มันมายิงไม่โดดวะ
I don't want to die! I can't!
เฮ้ยหมอ ช่วยหน่อยหมอ เฮ้ย ไม่ช่วยกูวะจะวิ่งไปตัดมัน หมอเอ้ย ผมว่ามันมีของวางตรงนี้เว้ย ผมต้องไปไล่เช็ค ให้ผมเปลี่ยนระเบิดดีกว่า เอาเป็นระเบิด อะไรดีวะ ลูกเกลี้ยงแม่งเลยแล้วกัน คือผมระเบิดไฟมันยังไม่ work แล้วตอนเนี้ย มันต้องเล่นในตึกแคบเท่านั้นน่ะ ต้องมีจุดเกิดของมันเว้ย ตรงนั้นเพียบเลยเพื่อน
Danger! Over there!
ไล่ค้ำก่อน
Pay attention here!
ไม่โดน
Enemy assault trooper in the area!
เพื่อน เห็นปะเนี่ยที่กูมาร์กอ่ะ นิดเดียวเองนัดเดียว เสียดายปะ สวย โอ้ย ที่ต่อกรรมที่ผมเห็นก็คือกระสุนน้อยด้วยนะเนี่ยเอาจริง มีจำนวนกระสุนที่น้อยมาก จุดต่อไปเป็นจุดที่ยากลำบากอยู่เหมือนกันนะ ลูกเกี้ยง ฮ่า ขอใช้บ้างเหอะลูกเกี้ยง ยิงไล่เช็คดู ไม่รู้ว่าใช่เปล่า
Watch there!
ไม่โดนเหรอ
Have a look here.
หรือมันไกลเกินวะ มันไม่ถึงอะมันไกลจัด
Look over there!
เยียบเลยเพื่อน ผมเดินละ เพื่อนมันลุยแรงจัด ลุยแรงมาก
One of their assault troopers over there.
เยียบเลยเพื่อน ก็นำไปดิเพื่อน เดี๋ยวลูกเกี้ยงไป
Danger! Over there!
อาทิตย์ไป ลงไหนเนี่ยโอ้โห อือหือ ต้องตัดด้านหน้าว่ะ มันอยู่ชั้นบนเว้ย
Pay attention here!
โอเคสวย อยู่ชั้นบน มันยังอยู่ชั้นบนอยู่
Watch over there!
เอา RPG ต่อ เอา RPG มาไล่เช็คต่อ มันวางควันจะเข้าด้านข้างปะวะ มันไม่ได้จุดได้ไงวะ
Only half our soldiers remain.
เอ๊ะ ได้ระเบิดไป เจอละ
Look there!
แม่งเอ้ย ทำลายบัตรทิ้งก่อน เปิดรูไว้ก่อน จุด A ไม่เสียได้ไงวะ
Danger! Over there!
มันมีตัวไว้ด้านใน เพื่อน เอาของก่อนจ้า เพื่อเราจะไปปิดเบียร์เนี่ย
Watch there!
ปาเข้าไปในรู
Objective Baker is now under our control.
Look over there!
เพื่อน เร็ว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 
Eyes over there!
ไล่ไป ได้แล้ว2จุด
Now control the sector. Good job. Clear the sector of hostile forces.
ด้านหน้า
Over there!
3ตัวมันอยู่ไหนวะ
Be aware, the sector is now secure.
ตายใช่ไหม ฮ่าพอระเบิดไล่คือวิ่งหนีเลยนะเพื่อน เนี่ย ใช้กันเนตไป มึงจะแอบเหรอ มึงจะแอบเหรอ เอ้าติดเพื่อนโอ้โหเซ็งเลย เราจะเปิดรูเลย
Pay attention here!
เอาตกใจ ตัดให้แล้วเพื่อน เอาแดงมาไล่วะ ไม่มีระเบิดด้วย จะเดินกลับไปเอาแกเนตดีไหมวะ เอาเดินกลับไปเอาแกเนตหน่อยแล้วกัน
We now have control of Objective Able.
สวย แกเนตไป โอ้โหเพื่อน ลูกซองว่ะ
The enemy is attacking Objective Able.
โดนลูกซองค้ำไกลว่ะ มาเกิดที่เดิม มาเกิดตรงไหนวะอ้าว นี่ตรงนี้
The enemy has taken Objective Able. The sector will soon be under our control.
อะไรตัดนอกลูกกรง สวย ขอยิงเปิดตึกหน่อยนะ ขออนุญาตยิงเปิดตึกนะเพื่อน เปิดไม่ได้เหรอ นิดเดียวเพื่อน สวย มาคำเอคำเอ รอมันปาดขึ้นมา ครับตรงจุดนี้ไว้นะ ไม่รู้ว่าจะโดนป่ะนะผม
Objective Able is now under our control.
มันน่าจะดักอยู่ด้วย ไงดีวะ เดินเข้าโซนด้านหน้าดีกว่า <coughs> ขอเช็คขอเช็คนอนเช็คนอนเช็ค เพื่อนบุกงั้นเลยวะ น่าจะได้แหละ ต่อไปจุด B โคตรเดือด โหมองไม่เห็นเลยวะ มี A เข้า อะไรวะเช็คก็ไม่เจอ
Grenade going out!
เข้าจากตรงไหนวะ
First aid!
ติดแล้วเหรอติดแล้ววะเดินไม่ได้ เอาทุนหน่อยว้อย เป่าเอเป่าเอรัวๆ ขึ้นไป ขอยาหน่อยดิ แล้วก็ออก ตรงนี้ไม่มีตัวใช่ไหมเนี่ยเพื่อน ปีนได้ปะ ปีนไม่ได้วะปีนบนรถไม่ได้ ปาระเบิดข้ามไม่ได้ปะ น่าจะได้นะ คนโคตรเยอะ เยียบเลยเพื่อน ระเบิด ไปดิ มันเอาแดงมาลงใช่ป่าวะ เราแดงมาลงแถวนี้วะ ยังเดือด ไล่เช็คไป ไปเอากระสุนกันดีกว่า สวย ด้านหน้ามีตัว
Have a look here.
มีตัวเดินนะ ลงนี่ทำไมวะลงไปก็ไม่เจอตัว เยียบเลย โอ้โห
Eyes over there. Watch there.
หมอแวะ โอ้โหปืน แม่งเอ้ย
Pay attention here.
ปืนเจ็บไม่มีลูกสุดน้อย
Watch over there.
ระเบิดไล่เช็ค เอาจีไล่เช็คไป ไปตึกบนก่อน ตึกบนมีแน่ ปึ๊บเอาตุนหน่อยว่า เฮ้ยเจอตัว สวย ร่วมกับละนาว นำไป มีคนท็อปอยู่บนนั้นน่ะ สุดหมดแล้ววะ เมื่อกี้2คิวแบบมันๆเนาะๆ ไม่โดนเว้ย
Have a look here.
ไม่โดน
Look there.
โคตรเดือด โอเคเพื่อเรายึดจุดนี้ได้ละ เหลือแค่ ที่สองไกล RPG สองไกล
Watch there!
บุกลึกก็มากก็ไม่ค่อยได้ มีตัวอ้อมเหรอรถถัง
Watch over there!
มีรถถังว่ะ อะไรดีวะ
Enemy tank spotted!
มีรถถังไว้ด้านหน้า
Few of our soldiers remain.
จะเล่นเนียนๆกับรถถังไงวะดีวะ
Look over there!
โคตรเยอะ แรก โอ้โห คืบเลยเว้ย ไปด้านหลังเว้ย กูเลาะ เพื่อนระวังเว้ย มันมาแล้วเพื่อน ไปเกิดเอก่อน
There's an enemy presence
มันอยู่ใน A เนี่ย
Look there!
มันจะอ้อมหลัง เอาไงดีวะ
Watch there! One enemy down!
โคตรเดือด มันต้องวางของไว้แน่ๆโอเคเกาะได้อยู่ ตรงนี้ไม่เห็น เอ้าตก ไล่เปิดไล่เช็คดูก่อน มีตัวบุกมา
Eyes over there!
หายแล้ว ต้องค่อยๆไล่ค่อยๆเล่นน่ะ ศัตรูแม่งจะวิ่งอ้อม
Enemy armor up ahead!
มีรถถังด้วย ต้องเล่น
Watch over there!
เกือบไป โคตรเดือด บุกไม่ขึ้นเลยไว้จุดต่อไป
That's one of their tanks!
โหสองลูกยัดเลยว่ะ ดูจากโอ้โห ผมเจอละ มาให้เพื่อนก่อน เพื่อน
Can anybody hear me?
สวยสวยสวย
Medic!
ไม่คิดจะทุบเราหน่อยเหรอเพื่อน ในนั้นอะ
Oh, it hurts! Damn, it hurts!
มันอยู่ข้างในอะ โอ้โห
I'm hit! Somebody help!
โอ้โหดู อารมณ์ โอ้เหลือไม่กี่ตัวเอง บุกบีไม่ขึ้นเลยว่าเฮ้ย เอาเรื่อง ฝั่งกันนี่กันสุดจริง ระเบิดอีก9 ตัว ตีลังกาเลยกู ระเบิด โอ้โห ยังเดือด <laughs>